คู่กัดธุรกิจวันนี้คุณสุริพันธ์และสุนันทวดีจะคุยเรื่องศึกในวงการธุรกิจมือถือ เรามีสามค่ายสามเจ้า
ครับ
แล้วก็ชัดเจนว่าใครคือเบอร์หนึ่ง สอง และสามค่ะคุณสุทธิพันธ์
เบอร์หนึ่งก็คือเอ
เอ ไอเอส
ไอเอส Advanced Info Service สามสิบสองจุดแปดล้านเลขหมาย
ค่ะ เบอร์สอง ดี แท็ก
ดี แท็ก นะครับก็อยู่ประมาณสัก ยี่สิบสองจุดแปด
และเบอร์สามคือ True
True นี่ก็เป็นน้องเล็กล่าสุดที่กำลังกวดไล่รุ่นพี่รุ่นกลางรุ่นใหญ่มาคือ สิบแปดจุดหนึ่ง ล้าน นี่ตัวเลขณวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
อันนี้ยังไม่ได้บวกคนที่ตัดสินใจย้ายค่ายหลังจากเกิดปรากฏการณ์สามวันอันตรายของ ดี แท็ก
ครับ
สามวันนั้นก็ทำให้ ดี แท็ก นั้นถูกท้าทายเกี่ยวกับความเชื่อมั่น ความจงรักภักดีต่อแบรนด์ ดี แท็ก แล้วก็เรื่องของคำถามเยอะมากค่ะว่าเขาจะยังตัดสินใจยังไงในอนาคตทางธุรกิจในบ้านเรา
ครับ ก็ไม่ทราบว่า สี่ร้อย ล้านบาทที่ทาง ดี แท็ก ตัดสินใจควักออกมาเพื่อปลอบใจ ลูกค้า ยี่สิบสองจุดแปด ล้านรายเนี่ยจะได้ผลหรือไม่
อืม
คุณดามซึ่งเป็นรองประธานเจ้าที่บริหารที่ย้ายมาจากเทสโก้โลตัสนี่
คือเข้าไปรับงานนี้เลย
รับงานนี้โดยเฉพาะบอกว่าขอเวลา สาม เดือน
ค่ะ
ยอมรับนะครับเขายอมรับว่าแน่นอนเกิดเหตุการณ์อย่างนี้โอกาสที่ยิ่งในปัจจุบันนี่ number portability ใช่ไหมฮะที่ลูกค้าสามารถย้ายค่ายได้โดยเสียค่าใช้จ่ายแค่
ค่ะ
เก้าสิบเก้า บาทและได้เบอร์เดิมไปเนี่ยมันก็ทำให้ลูก จุดเดือดหรือจุดอดทนของลูกค้าเนี่ยต่ำลงความภักดีอย่างที่คุณสุนันทวดีว่าเนี่ยมันลดน้อยถอยลง
คือคนเราสมัยนี้ความที่มันมีทางเลือกมากขึ้น
ครับ
ในเรื่องของคุณภาพการให้บริการมันจะมาก่อน
ถูกต้อง
ความพึงพอใจที่จะตัดสินใจเลือกใช้เจ้าไหนมันต้องฉันชอบฉันแฮปปี้กับมันแต่นี้อย่างที่บอกนะคะพอ
ครับ ครับ
ดี แท็ก โดนไปสามวันติดอย่างเงี้ย หลายคนก็บอกว่าถ้าเป็นอย่างนี้ฉันก็เปลี่ยนค่าย
ครับ
ได้รับบริการที่ดีกว่าน่าจะเป็นเหตุเป็นผล
ก็อีกสามเดือนข้างหน้าคุณดามบอกให้รอดู
อืม
ย้ายแน่แต่ว่า คงหวังว่าคงจะไม่เยอะมาก
มันม
ก็ยอมรับยอมรับ
ี การคาดเดาในวงการธุรกิจอย่างนี้ค่ะคุณสุทธิพันธ์ว่าโอเค
ครับ
AIS เบอร์หนึ่ง สามสิบสามล้านราย
ครับ
ถ้ามันมีความน่าจะเป็นที่ ดี แท็ก บวกกับ True มันจะกลายขึ้นมาเป็นคู่ประกบทางธุรกิจที่น่าจับตามองมากมันเป็นไปได้ไหม
อ่า ถ้ามองในมันในโลกนี้
อืม
ความเคลื่อนไหวการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเนี่ยมันเป็นไปได้หมด หนึ่งบวกสอง สองบวกสาม เกิดขึ้นได้เสมอนะครับแต่ว่าถ้าดูจากจริงๆถ้าให้
ค่ะ
AIS เนี่ยยอมรับเลยเขาคงไม่รวมกับใครแน่นอน
ค่ะ
เขายืนเป็นเบอร์หนึ่งเจ้าตลาดทุกอย่างพร้อมเงินพร้อมฐานการเมืองพร้อม
อ่าอันนี้ต้องคิดด้วยนะทำธุรกิจเมืองไทย
อ่า นะครับ อันที่สองเป็น ดี แท็ก จากกลุ่มเทเลนอร์ที่เข้ามารับช่วงต่อจากกลุ่มเบญจรงคกุล
ค่ะ
กลุ่มยูคอมเก่านะครับก็ใช้เงินเข้ามาเป็นจำนวนมาก
ค่ะ
อันที่สามคือเอ น้องใหม่คือกลุ่ม
True
ทรู ถ้ามองในเรื่องของความเป็นเบอร์หนึ่งถ้าเอาลูกค้าแน่นอนถ้าสองบวกสามมา ลูกค้า ของกลุ่มหลังเนี่ยมันต้องเยอะกว่า AIS แน่นอนแต่ถ้ามองในทางธุรกิจแล้ว
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นรายได้ก็ดีกำไรก็ดีความพึงพอใจในการให้บริการก็ดีนี่เราต้องยอมรับว่า AIS เขาทำเรื่องนี้มานานมาก
แน่น เขาแน่นทุกประตู
ครับแล้วก็ยิ่งจุดเปลี่ยนสำคัญเลยคือ สามจี ที่จะเกิดในไตรมาสสามนี้ ดีแทค ประกาศเลยนะครับว่า จะใช้เงินลงทุนไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ หมื่นล้านบาทเพื่อรุกธุรกิจ สามจี
เขายังมั่นใจในสถานการณ์บ้านเมืองของเรารวมถึง
ครับ
เอ่อ สิ่งที่ไม่คาดฝันต่างๆที่เกิดขึ้นอย่างนั้นเหรอคะ
ผมคุยกับนักวิเคราะห์ครับไม่มีเหตุผลใดเลยที่
เขาจะย้ายฐาน
ที่จะย้ายฐาน
อ่า
ข้อเหตุผลประการที่หนึ่งเขาบอกว่าธุรกิจของ ดีแทค เป็นธุรกิจที่ทำกำไรดีมาก
อืม
นะครับเทเลนอร์ถือหุ้นอยู่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ก็
ก่อนหน้านี้มีการจ่ายเงินปันผลพิเศษไปหุ้นละเกือบ สิบเจ็ด บาท
โอ้โห
คือเป็นคำถามว่าเทเลนอร์กำลังจะย้ายฐานหรือเปล่าเพราะไม่เคยจ่ายปันผลเยอะขนาดนี้ สอง ดีแทค เป็นธุรกิจที่มีหนี้ค่อนข้างจะน้อย
อืม
นะครับแค่ สามหมื่น กว่าล้านนี่ล้านบาทเองและสามอัตราผลตอบแทนสุทธิที่ผมบอกที่ว่าดีมากๆเนี่ยคืออยู่ประมาณเกือบ
ค่ะ
สิบแปดเปอร์เซ็นต์
อือหือ
น้อยกว่า AIS เบอร์หนึ่งเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆไม่ย้ายครับไม่ย้ายแล้วก็ลูกค้าอีกยี่สิบสองล้านรายที่จะพัฒนาขึ้นเป็น
ขุมทรัพย์อย่างนี้รับรองไม่ย้ายหนีไปไหนหรอก
สามสิบ ล้านราย สี่สิบ ล้านรายในอนาคตเมื่อมี สามจี มันมีเป็นไปได้หมดและเพียงแค่ลงทุนเพิ่มเติมแล้วขยายธุรกิจดังนั้นไม่มีเหตุผลอื่นใดเลยที่เทเลนอร์จะยอมทิ้งเอเชียแต่ว่า
ค่ะ
แต่ว่าที่ผ่านมาทาง เทเลนอร์เองก็ยอมรับว่าเขามีปัญหาเรื่องของการสื่อสารกับลูกค้า
อืม
เรื่องของการบริหารภายในกับกลุ่มชุดใหม่ที่ดูเหมือนว่ายัง
ค่ะ ไม่เข้าขากัน
ไม่เข้าขาและจับทางตลาดไทยไม่ถูกไม่เหมือนคุณซิกเว่
อ่า อ่า
แต่คุณจำได้คุณซิกเว่นี่แต่ง
ซิกเว่นี่ทำทุกอย่าง
ใส่ยีนขึ้นเวทีแล้วคุยกับลูกค้าเหมือนผมว่าคุณสุนันทวดีเนี่ยเหมือนรู้จักกันมานาน
ใช่ใช่
ซึ่งตรงช่วงที่ใช้ใช้สโลแกน happy หรือสักอย่างเนี่ยมัน
ซิกเว่นี่แหละ
อ่ากวาดสามารถกวาดต้อนลูกค้าขยับช่องว่างทางการตลาดเนี่ยเข้ามาใกล้เคียง
อืม ค่ะ
เอเอสได้
ความไม่ลงตัวของบุคลากรภายในของเขาก็เป็นปัญหาสำคัญ
อืมนี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ นักวิเคราะห์คาดว่าจะต้องมีการเปลี่ยนแน่นอนแต่จะเปลี่ยนเมื่อไหร่แค่นั้นเอง
ค่ะ มีคำอธิบายก็บอกว่านี่เป็น bad luck ในทางธุรกิจนะ
อือฮึ
มันไม่ใช่
ครับ
เอ่อ ความไม่สำเร็จในการบริหารหรืออะไร มันแหมมันมันเกินคาดเดาอ่ะ
ใช่ใช่ความโชคร้ายมากกว่าเพราะว่าสัญญาณล่มครั้งที่ครั้งแรกเนี่ย สองชั่วโมงยังพอทนผ่านไปแค่สองวันล่มอีกผ่านไปอีกไม่กี่วัน
ค่ะ ค่ะ รถชนเสาอีก
รถชนเสา มัน bad luck แล้วจะไม่เรียกว่าอะไร
นั่นน่ะสิคะ
นะครับก็เป็นอยู่ที่ ดีแทค ต้องไปแก้เกมแต่ว่าสองบวกสามเนี่ยน้องกลางบวกน้องเล็กเนี่ย
ค่ะ
ในทางธุรกิจแล้วคงจะยาก
อืม
ถ้ามองจริงๆถ้าดูจากฐานะการเงินต่างๆของ ทรู เนี่ยก็ยอมรับว่าหนี้สินเยอะมากแสนสองหมื่นกว่าล้านผลประกอบการก็ยังขาดทุนรายได้แม้จะใกล้เคียงกันคือรายได้ของ
ค่ะ
ทรู นี่ประมาณ ห้าหมื่น กว่าล้าน ดีแทค นี่ไตรมาสสามอ่ะสิ้นหนึ่งไตรมาสสาม ห้าหมื่นเก้าพัน กว่าล้านใกล้เคียงกันแต่ว่า
ค่ะ
ทรู อย่าลืมว่าไม่ใช่มีรายได้จาก ธุรกิจ มือถืออย่างเดียวเขายังมี
ค่ะ หลายอย่างที่มา
True True Money True อะไรเนี่ยที่เป็นถ่ายทอดสดฟุตบอลอ่ะ
True Vision
True Vision เขามีด้วยแล้วก็ใช้ใช้ลักษณะ convergence กัน
อ่า Convergence กัน ใช่
อย่างคุณส่วนส่วนนันทวดีใช้
โทรศัพท์ยี่ห้อนี้
โทรศัพท์ของ True เพราะว่า
ก็ต้องดูทีวีนี้
เพราะอยากจะไปใช้สิทธิประโยชน์ในการไปติดตั้งจานแดงแล้วก็ได้รับประโยชน์สามร้อยสี่ร้อยห้าร้อย
อ่า เรื่องเรื่องนี้เป็นกลยุทธ์ทางการตลาดเดี๋ยววันหลังมาคุยกันต่อ
อ่า
แต่ว่าวันนี้คุณสุทธิพันธ์ฟันธงได้ใช่ไหมคะว่าพี่
ครับ
พี่ใหญ่น้องกลางและน้องเล็กเนี่ย
ครับ
ต่างคนต่างก็ต้องดิ้นรนและแข่งขันกันต่อไปในธุรกิจสื่อสารโทรคมนาคม
แต่ ดูเหมือนน้องกลางจะลำบากนิดนึงเพราะว่าเป็นเหมือนตอนนี้ไม่ต่างไม่ต่างสภาพของแซนด์วิชเหมือนเป็น American breakfast ให้กับ AIS แล้วก็ ทรู ขย่ำรอขย่ำถ้าตัวเองขยับไม่ออกเมื่อไหร่ข้างล่างก็ยังตามติด
ค่ะ
ดีแทค ลำบากแน่ครับ
นี่คือคู่กัดธุรกิจพรุ่งนี้กลับมาติดตามที่นี่เราจะมีคู่กัดอื่นๆมาฝากกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ